สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่น้อยพามาซุปผักติวใส่ปลาทูหนังหมูจ้า ผักติวจ้า ปลาทู หนังหมู หอมรวม หอมแดง พริกป่น ผงปรุงรส ข้าวคั่ว น้ำปลาแดกจ้า เสร็จแล้วจ้า ซุปผักติวใส่หนังหมูปลาทู มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า แซ่บๆ สวัสดีจ้า